ยังอยู่ ยังอยู่ดียังไม่ได้หายไปไหนยังเล่นอยู่เกมเนี้ยเพียงแต่ว่าช่วงนี้ไปทำเซิร์ฟ จี ที เอ มาไงก็เลยไม่ได้มีเวลามาต่อนะครับอ่ะ part ที่สองครับกดต่อไป คืออย่างนี้ผมอะ part แรกใช่ปะเพิ่งรู้ว่าเกมแม่งอ่า ปรับเป็นภาษาไทยได้ก็เลยเล่นแบบว่าเล่นภาษาอังกฤษอยู่ตั้งนานอ่ะรอบนี้เล่นอ้าวเปิดมาก็มีลูกค้าเลยอ้าวแล้วแล้วเติมเสร็จแล้วเหรอ แล้วคือตอนนี้ผมทำอะไรยังไงบ้างวะเนี่ย ตอนนี้ผมกำลังทำอะไรอยู่ผมลืมไปหมดแล้วเนี่ย <coughs> ยังไงก็กราบสวัสดีทุกคนครับอยู่ผม xcrosz อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ ฟื้นฟูอันนี้คืออะไรอ่ะ มันมันคืออะไรฮะ เอางี้ดูก่อน ตอนนี้เราต้องทำอะไรบ้างมีภารกิจอะไรต้องทำบ้างแขวนภาพดัสโบไว้ในปั๊มน้ำมัน แล้วดัสโบมันอยู่ไหนอ่ะอันนี้อ่ะ แล้วจัดไปดิแล้วต้องแขวนตรงไหนอ่ะแขวนตรงไหนดีอ่ะตรงนี้ดีกว่าย่าสวยอ๋อย้ายได้ตลอดว่างั้นเถอะ อืมปั๊มเราก็ดูมีอะไรขึ้นนะครับ ซื้ออะไรนะ ซื้อสองชั้นวางคุณสมบัติชั้นวางอ๋อเขาให้เราซื้อชั้นวางอันนี้นะครับมีน้ำอัดลมกับของว่างว่ะ แล้วผมมีเงินเจ็ดร้อยแปดสิบเก้าดอลลาร์ก็ซื้อซื้อแบบขนาดใหญ่ไปเลยรวยไหมอ่ะรวยกูรวยอ่ะทำไมอ่ะ แล้วของมาส่งยังอ่ะ อ้าวแล้วแล้วกูซื้อไปแล้ว แล้วก็พอซื้อเสร็จ มันอ้าว สินค้า อ๋อนี่ไงชั้นวางแล้วกูวางตรงไหนได้บ้างโอ้โหอย่างใหญ่ ไม่สามารถวางข้างนอกได้แล้วมันวางข้างในได้ไหมกูจะวางข้างในอ่ะ กด คิว อี เพื่อหมุน โอเคได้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  อ่าเรามีตู้น้ำอัดลมแล้วครับ วางนี้เนาะ เชี่ยมันทำไมมันวางทะลุเอ้ยมีลูกค้ามาแป๊บนึง แล้วมัน <laughs> สวัสดีครับเติมไรพี่ เติมไรเติมไร เอ้า
That's it?
เอ้า ยังเติมไม่เสร็จเลยกดผิดเมื่อกี้ไม่เติมนานอ่ะเรียบร้อย กูเสียเงินเปล่า ไม่เป็นไรหมุนก่อน หมุนได้ได้กัน นี่มันทะลุข้างนอกไง มันตรงวะวะ เฮ้ยมันก็มันก็พอได้อยู่ไม่เป็นไร อ่ะ ต่อไปชั้นวาง นี่ขายขนม ขายขนมไงน้อง คือมันไม่มีจุดให้มันล็อกตรงๆอ่ะวะ ประมาณนี้แล้วกัน แล้วกูเดินออกนอกร้านยังไงเดินออกไม่ได้ งั้นเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะ ปั๊บ เออได้อยู่ ซื้อพื้นที่จอดรถ เพิ่มเติมผ่าน พี ซี พื้นที่จอดรถเอามาทำอะไรอ่ะ เอามาเพื่อ แล้วฟรีเหรออ๋อซื้อได้ฟรีนะครับต้องทำความสะอาดพื้นที่ก่อน อ่าได้ดิอ่าได้ดิไม่มีปัญหา เราก็ต้องไปเอารถตักดินมาใช่ไหม มันมีอะไรให้เราทำตลอดเลยเนาะไม่เคยว่างหรอกกูอะแล้วนี่คืออะไรอ๋อไม่ใช่ ไปครับตักดินออก อ๋อทำที่จอดรถไว้เพราะว่าเผื่อคนแบบมาแวะซื้อคงซื้อข้าวเข้าห้องน้ำอะไรประมาณนี้ปะก็เหมือนแบบปั๊มทั่วไป กดไอ้นี่ไงวะ กดอะไรตักดินนะ นี่ไงตักดินออก สวยเลย เอ้าน้ำมันหมดเฉยแป๊บนึงนะขอเติมน้ำมันก่อน หมายถึงเติมให้ลูกค้า สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณลูกค้า กดอะไรให้มันเร็วๆนะ spacebar ปะอ๋อกด shift ไม่ไงล่ะเอาไปยี่สิบเก้าดอล โอเคเดี๋ยวผมมาทำตรงนี้ต่อ น้ำมันหมดแล้วทำไงอ่ะอ๋อต้องไปเอาถังน้ำมันมาปะกูมีถังน้ำมันในตัวไหมนี่ไงเจอแล้วไปครับขอเติมน้ำมันหน่อย เต็มเรียบร้อย nice แล้วเราก็ต้องเอามาเติมตรงนี้ตรงไหนวะ เติมตรงไหนวะนี่ไง เต็มถังยัง เรียบร้อย very good ก็เดี๋ยวเราเช็คสต็อกก่อนว่าตอนนี้ ปั๊มน้ำมันเราอะ มีน้ำมันเหลือเท่าไหร่ และนี่คือเราซื้อได้ยัง อ่าฮะซื้อแล้วเรียบร้อยถ้าเกิดว่าเราอยากได้อันที่สองที่สามที่สี่เอาไว้จอดรถก็ต้องซื้อเพิ่มสินะ หลังจากที่ซื้อแล้วนะครับก็ผมอยากจะเช็คอันเนี้ย รับสายจากลุง ใครเขาโทรมาแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวดูก่อน จัดส่งจัดหาน้ำมันตอนนี้น้ำมันเราเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบหกยังไม่ต้องซื้อก็ได้ แล้วใครเขาโทรมาเดี๋ยวมาดูซิ แต่ก่อนอื่นเราต้องเอารถแทรกเตอร์นี้ออกไปก่อน ถอย ถอยยาว จอดตรงนี้ เอออย่าชนสวย very good ลูกค้ามาว่ะถ้างั้นเอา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 แค่ตัดหน้ารถนิดเดียวเองมึงดุจังอ่ะ ทำไมเขาโหดจังวะ <laughs> โหดจังล่ะ อะ เท่าไหร่ว่ามา พี่ พี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายวะทำไมเขาหน้าเหมือนลิงขนาดนั้นวะ กดชิป เพิ่มความเร็ว แล้วก็ กดให้ตรงอุ้ยห้าสิบเอ็ดดอลเลยสบายแล้วกู ครับ มาแล้วครับตัวเอกมันไม่มีมือถือแล้วไงวะ
Hello. I see the business is doing well.
สวัสดีฉัน ไหนว่าธุรกิจกำลัง ดำเนินไปได้ด้วยดีฉันโทรมาแสดงความยินดีที่
I'm calling to congratulate you on successfully getting it off the ground.
คุณประสบความสำเร็จ ในการนำน้ำมันออกมาจากพื้นดิน
But you can't run a business on fuel alone.
แต่คุณไม่ สามารถดำเนินธุรกิจได้ด้วยน้ำมันเพียง อย่างเดียวฉันขอให้
I've had a few of my people deliver some extra stock for those empty shelves of yours.
คนเนี่ยส่ง ของ ส่ง สินค้าเพิ่มเติมสำหรับชั้น วางของอ๋อ ได้เวลาคุยเรื่องเงินกันแล้ว
Time to talk money. You now owe me.
ตอนนี้คุณเป็น หนี้ฉันแล้วนะ ฉันจะส่งใบแจ้งหนี้ไปที่
Well,
อีเมลโอ
I'll send you the invoice to your email.
เครู้ เรื่อง ชั้นวางคุณมีการเติมสินค้าแล้วนะครับ nice อ่า ชั้นวางของ เรามีน้ำอัดลมแล้วว่ะแล้วก็มีขนมแล้วด้วย อ๋อ แล้วเราสามารถจัดจัดวางเองได้ อืม very good ไหนไปดูอีเมลสิ เครื่องเก็บเงินสดคืออะไร อ๋อไม่น่าเกี่ยวไม่น่าใช่นะครับ ตอนนี้นะ ชั้นวางของเราเราก็มีแล้วเดี๋ยวต่อไปก็จะมีใครเขาขายแอลกอฮอล์ตามปั๊มกันวะ มันมีไอ้บุหรี่กับไอติมอ่ะเข้าใจแต่ว่าแอลกอฮอล์อ่ะ แอลกอฮอล์มันไม่ควรขายตามปั๊มนะเว้ยมึงลองคิดสภาพดูนะแบบว่าจอดปั๊มแวะดื่มเบียร์แล้วขับต่ออย่างงี้เหรอเขารณรงค์เมาไม่ขับกันไม่ใช่เหรอวะ อ่ะลูกค้ามาแล้ว เติม ปืด ปืด
Incredible.
nice นะวะเอาวะลูกค้ารายแรกมาแล้ววะ พี่ซื้ออะไรอ่ะ ไหนเรามาดูกันว่าลูกค้าเราจะซื้ออะไรนะครับมันจะซื้อขนมหรือซื้ออะไร เอาวะซื้อขนมอันนึงมึงขโมยปะเนี่ย มึงขโมยปะเนี่ยอ๋อมันต้องมาจ่ายตังค์ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วไงต่อ แล้วสินค้า อ๋อ โอเค กดชิปเพื่อเลื่อนสายพานนะครับ เชี่ยเจ๋งว่ะ เฮ้ย มีอีกวะ เฮ้ยมึงซื้อหลายชิ้นยังอ่ะ เฮ้ย เราต้องสแกนขนมเองด้วยว่ะเฮ้ยเจ๋งว่ะมึงซื้อเยอะอะไรขนาดนี้อ่ะ บ้านน้ำท่วมเหรอซื้อตุนเหรอ ซื้อเยอะก็ดีละ
Thanks a bunch.
เรื่อยๆเรื่อยๆ ของในสต็อกเราก็ยังมีอยู่นะครับ มองอะไร ดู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 มันมองหาเรื่องเราด้วยมึงมองอะไร มึงมองอะไรพี่ มองกูตลอดทางอะไรวะเนี่ยโอ้ยจอดกันเต็มเลยสวัสดีครับคุณตำรวจ ร้านผมไม่ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ หมายถึงตอนนี้อะนะ โอ้สวัสดีครับคุณสวยโอ้ โหคุณสวยซื้ออะไรจ๊ะ <laughs> ตำรวจมาแล้ววะ ว่าไงคุณตำรวจ อย่ามาไถ่ตังค์ผมนะ ไม่มีตังค์ให้หรอก มาดูซีเจคนนี้เขาซื้ออะไร เออเนี่ยกดสายพานค้างได้เลย
How much do I owe you?
easy โอเค ขอบคุณครับเขาบีบแต่อะไรวะ บีบแต่อะไรนักหนา เชื่อแล้วเราจะทำงานทันเหรอวะถ้าเกิดว่ามีคนมาเติมน้ำมันทำไงวะเนี่ย เจ๊งกูว่า เจ๊งกระบง
How much do I owe you?
ซื้อแค่สองชิ้นเองเหรอที่หลังอย่าซื้อนะ อะไรอ่ะอ๋อขอโทษที sorry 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 เออแป๊บนึงได้ปะล่ะ แหมใจร้อนจริงๆเลยวัยรุ่นใจร้อนไง แป๊บนึงนะขอเติมน้ำมันก่อนเออขอโทษครับ วัยรุ่นใจร้อนอีกแล้วนะ โอเคยี่สิบเก้าบาทมีใครซื้อของวะไม่มีนะ ไอ้ตรงนี้เมื่อไหร่จะปรับปรุงเสร็จวะ <laughs> โอ้โหพัดลมมึงเย็นมาก เป่าให้ใครเนี่ย จะเย็นให้มึงไหมเนี่ย <laughs> สภาพ ไม่ไหวนะ สวัสดีครับคุณผู้หญิงออกกำลังกายมาแล้วครับ ดูจากรองเท้าก็น่าจะรู้แล้วแหละ วันนี้อยากได้อะไรครับ ตอนนี้ธุรกิจของเรากำลังไปได้ด้วยดีครับ ชำระเงินกู้โดยใช้ พี ซี เงินกู้อะไรวะนี่กูไปกู้เงินมาเหรอเนี่ย โอ้โห ไปกู้มา ห้าพัน ดอลเลยเหรอ ก็คือแบบ ไอ้นี่ปะค่าของปะ โอเคพอเข้าใจได้แล้วเจ๊ผู้หญิงคนนั้นเขาเดินไปไหนวะ เข้าห้องน้ำเหรอ เข้าห้องน้ำหรืออะไรปั๊มกูมีห้องน้ำไหมไม่น่ามีนะ อืมจอดพักว่างั้นเถอะ ขึ้นรถได้เหรอวะไม่ได้เหรอ เขาไปทำอะไรกันอะ เขาไปข้างหลังเขาเขาขับไปทำอะไรกันวะ ขับวนออกจอดแป๊บนึงแล้วขับวนออกนี่เหรอ เพื่อ เอาละครับตอนนี้ภารกิจของเราก็คือชำระหนี้ให้ได้ครบ ห้าพัน ดอลลาร์นะครับ เหมือนเราไปกู้มานะครับ กู้แบบซื้อของอะไรอย่างเงี้ยโหแต่ ห้าพัน ดอลเลยเหรอวะของหาอะไรตั้ง ห้าพัน ดอล สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อือฮึ แล้วยังไงต่อ อือฮึ สวัสดีครับเอาอะไรบ้างคนนี้ซื้อเยอะหรือเปล่าเรามาดูกันเลห่อหนึ่ง น้ำมันลม ซิงเกิลฟิงเกิล น้ำแล้วก็น้ำแล้วก็น้ำ อืมไอติมก็มาอือหือ มัน ฝรั่งทอด
How much do I owe you?
ยี่สิบสามดอล very good ใช้นี่ก่อนแล้วกัน โอ้โหเหลือแปดสิบเก้าดอล <laughs> ร้านเรายังสะอาดอยู่หรือเปล่านะ ก็น่าจะยังสะอาดอยู่นะ ไม่น่ามีปัญหาอะไรนี่ ขอเช็ดก่อน ผมว่าเกมเนี้ยทำดีกว่าไอ Internet Cafe Simulator เยอะเอาจริงสวัสดีครับคุณลูกค้า เดินทางโดยสวัสดิภาพครับผม อะไรอะ รับสายวะ หมดเวลา รู้สึกแย่
Hey, punk.
เฮ้ย
Where's our goddamn money?
เฮ้ยโดนทวงเงินเฮ้ยมึงให้เวลากูแป๊บเดียวไม่ใช่หรอ เอ้าอะไรอะอุ้ยกระทืบกูด้วย เอาอะไรกูโดนกระทืบ ใครจะไปใช้หนี้ห้าพันดอลได้ในเวลาแป๊บเดียวมึงบ้าปะเนี่ย เอ้า งงเด้อ อยู่ดีโดนกระทืบ แล้วกูทำไงอ่ะ มึงใครเนี่ย โอ้โหจุดบุหรี่ซะเฟี้ยวเลย มาเฟียหลงยุค อืมซิก้า ดูดซิก้าเพลินๆ อะไรอ่ะ มึงใครเนี่ย ดีนะมันไม่ฆ่า กูอะ
Wake up, Sam. You've got a gas station to run.
โอ้ตอนนี้ดูเหมือนน่าจะมีปั๊มน้ำมันที่ดีแล้วนะแซมเราชื่อแซมนะ แล้วไงอะผมโดนกระทืบป่ะ ลุงจะช่วยผมเปล่า อ่ะ The Uncle ปลดล็อกความสำเร็จว่ะ แถวนี้มันมีมาเฟียด้วยไม่ธรรมดา อันตรายเหลือเกิน รับโทรศัพท์ดิ
Hey, nephew. Back on your feet?
เฮ้ยหลานชาย
I hope your head's no longer spinning.
อืม กำลังยืนยันได้ ฉันหวังว่าหัวของคุณจะไม่หมุน
Thanks for picking up. We need to talk.
อีกต่อไปเราต้อง คุยกัน
There was a mistake, a serious one.
อะไรเนี่ย อ๋อเราสามารถยืม เงินได้ว่า
You can rest easy knowing I will have the responsible
งั้นเถอะ โอเคเข้าใจละ กู้เงินได้แล้วตอนนี้บนคอมพิวเตอร์ เงินที่กู้มาอ๋อเขาคืนเงินให้เขาคืนเงินให้แล้วครับไอ้ห้าแสนดอลนั่นน่ะอ๋อหรือว่าไอ้ห้าแสนดอลที่เราไปยืมมา ไปยืมมาก็คือเอามาเปิดปั๊มน้ำมันหรือเปล่าวะ อารมณ์แบบประมาณว่าเปิดปั๊มไม่ทันว่างั้นเถอะ นี่เรามีภารกิจอะไรของตกแต่งนะครับของตกแต่งเรา ซื้ออะไรได้บ้างอะ ไม่มีอะสงสัยต้องเป็นกลางแจ้งแน่เลย อ๋อนี่ไงนี่ไง ซื้อดิครับ ชุด แล้วไงต่อซื้ออะไรได้อีก อ๋อสามารถกดซื้อได้รัวๆ อ๋อมาค่อยๆอัปเกรดมาเรื่อยๆนะครับ ก็คือผมแบบจัดวางเองไม่ได้หรอ จัดวางเองไม่ได้หรอ อยากจะแบบวางนู่นวางนี่เองอะ ไม่ค่อยมีอิสระเลยเนาะแต่ก็ซื้อๆไปเถอะ ตกแต่งรัวๆ อ่ะหนึ่งร้อย เอาให้สุด เงินไม่พอหนึ่งร้อยสิบเอาไม่เป็นไร อะไรเนี่ยซื้อการอัปเกรดเลเวลสอง ปั๊มน้ำมันเป็นเลเวลสองเหรอ ต้องอัพเลเวลอัพฟรีด้วย เย้ ปั๊มน้ำมันเป็นเลเวลสองแล้วครับผมก็มาเด เอาละเราเริ่มรวยแล้วว่ะตอนนี้ นี่คืออะไรฮะ กุญแจอะไรวะ อ๋อของอ๋อมันสามารถย้ายได้ฮะอ๋อเนี่ยนี่ไงไอ้ตรงพื้นที่นี้ ตรงพื้นที่นี้ก็คือ ซ่อมเสร็จแล้ว เอาไปทิ้งก่อน เดี๋ยวนะเอ๊ะ หมุนได้ปะหมุนไม่ได้ด้วยต้องตะแคงเออวางวางไว้ไปเติมน้ำมันให้ลูกค้าก่อน ดีนะเรายังมีลุงช่วยเหลืออยู่อ่ะไม่งั้นนะ มันเอาปืนมายิงกูแน่
Amazing.
ฮึ ไปยกของเอาไป วาง เออวางดีๆดิ เออ เออสวย very good อืมอันนี้คืออะไรตู้เอามาตกแต่งได้ไหม ตกแต่งได้ไหม ไม่ได้มันเป็นขยะนะครับต้องเคลียร์ขยะก่อนโอ้ย อ่ะเอาไป แล้วรถเก็บขยะจะมาเมื่อไหร่อ่ะเราต้องเรียกมาเหรอ โอเคประมาณนี้แล้วกัน อันนี้พวกนี้ก็คือขยะหมดเลยว่างั้นเถอะ อึ๊บ เขาจะไปทำอะไรอ่ะหาวิธีเข้าโกดังแล้วเปิดประตูคุณตำรวจสวัสดีครับไหนเอาอะไร ขายของก่อนแล้วกันค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยไปทำ quest ต่อไป อ่ะ ตีด ตีดตีด
Have a nice day.
สวย very good very good <laughs> มา ตีด ตีด โอเค ขอบคุณครับ ไม่มีสินค้าแล้ว อ้าวอันหนึ่งผมขยับตู้ก่อน แต่ตรงนี้ไฟมันมืดจังวะ อยากติดไฟตรงนี้เพิ่มอ่ะ มันมืดไปอ่ะ เอ้า แล้วของอ่ะ เอ้า แล้วของกูไม่มีทำไงอ่ะ ต้องสั่งของลงเพิ่มเหรอ ของหมดแล้วอ่ะ เอ่อ จัดส่ง เก็บขยะ เออ มาเก็บขยะให้กูด้วย แล้วก็ เอ่อ คุณสมบัติตกแต่งเงินกู้ ผมทำอะไรได้บ้าง ชั้นวาง เลเวลสอง เอ้า ผมซื้อได้แล้วนี่ ร้อยหกสิบเก้าอ๋อ เงินไม่พออ่ะ แต่แอลกอฮอล์มันจะขายจริงเหรอวะ ของในตู้หมดแล้วทำไงอ่ะ ต้องสั่งซื้อเหรอ ปื๊ด
Have a nice day.
โอเค เอาไป หนึ่ง ไป สอง สาม nice รถขยะกำลังมาเก็บแล้วครับ ดีมาก เดี๋ยวเราจะไปหาวิธีเข้าโกดังกันคลิปหน้าแล้วกันทุกคน เพราะว่าตอนนี้นะครับ ร้านเราก็อัปเกรดขึ้นมาได้เยอะแล้วนะ ก็บอกตรงๆเลยก็คือ เดี๋ยวนะ อ๋อ เดี๋ยวมันต้องทาสีด้วยอีกแล้วเนี่ย อ่ะ เดี๋ยว part นี้เราทาสีให้เสร็จแล้วกันนะครับ part นี้เราทาสีให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจบคลิปกัน เฮ้ย มีคนมาเติมน้ำมัน very good very good
Top of the line job there.
สวย นั่นแน่ มีคนมาซื้อของพอดี
Great.
ลูกค้าก็ยังมาเรื่อยๆนะครับ เอาอะไรโซฮอลเก้าห้าป่ะเจ๊ ปืด กลิ้ง
Just as I wanted.
สวย อ่า เดี๋ยวผมต้องทาสีเสาต่อ โอเคครับท่านผู้ชม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกัน part ที่สาม ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับผม